สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมกระต่ายไทบ้านฟาร์มเมอร์นะวันนี้เราก็อยู่ที่โคราช ซึ่งเรามาพูดคุยประธานสภาเกษตรกรโคราชเรื่องการแก้ไข ปัญหาโรคมันใบด่างแปลงนี้เป็นแปลงสาธิตที่ พิสูจน์ให้เห็นว่า มี มันใบด่างที่เป็นโรคนะครับแล้วก็ไม่เกิดการแพร่ระบาด เดี๋ยวเราจะมาคุย เสื้อเหลืองๆนี่ ประธานโคราชขออนุญาตครับ
5 เดือนฮะ
ท่านเติมศักดิ์
ครับ
อันเนี้ยเดี๋ยวผมอยากให้ท่านอธิบายว่าอันเนี้ยเป็นแปลงสาธิตหรือเป็นแปลงที่เราปลูกจริงๆ
อันนี้เป็นแปลงสาธิตที่ คัดเลือกท่อนพันธุ์แล้วตอนนี้เราจะดูว่าการคัดเลือกท่อนพันธุ์ที่ดีแล้วเนี่ยเอามาปลูกในแปลงเนี่ย เราจะสามารถคุมโรคอยู่ไหม
ครับ
ตอนนี้เราตั้งสันนิษฐานว่าถ้าเราคุมโรคได้อยู่จริงจากการใช้แคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ย เราจึงเอาพันธุ์ที่มันเป็นโรคเนี่ยเข้ามาปลูกสลับในแปลง
แปลงนี้กี่ไร่
แปลงนี้80 ไร่
80 ไร่ปลูกไปอันที่เป็นโรคเนี่ย
ประมาณ 3% ของแปลง
3%
ปลูกสลับเลยฮะในพื้นที่
ประมาณ2 ไร่กว่าๆก็คือเอาตัวที่เป็นโรคเนี่ย
เอามาสลับกับต้นที่ดี
เอามาใส่เลย
ใช่ฮะ
ตอนนี้กี่เดือนครับ
ตอนนี้มันเนี่ยอายุ5 เดือนกว่าๆนิดหน่อย
5 เดือนกว่าๆก็คือตัวนี้เป็นโรค
ใช่ฮะ
ใบด่างนี่ปลูกตั้งแต่ต้นเล็ก
นี่ก็เป็น ใบด่างเนี่ยเอาท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคตั้งแต่เล็กตั้งแต่ปลูกเนี่ย
พร้อมกันเลย
เอามาพร้อมกันเลย ดูว่าตั้งแต่แรกขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการระบาดของแมงหวี่ขาวหรือไม่
ครับ
ผลปรากฏว่าแมงหวี่ขาวไม่ค่อยเข้ามาทำลายมีบ้างเหมือนกัน
ครับ
ในการที่เราฉีดแปลงแคลเซียม1 ครั้ง
ครับ
ถ้า 2 ครั้งเนี่ย
อันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
ระยอง72ครับ
ระยอง72 ปลูกได้กี่เดือนแล้วครับแปลงนี้
ครับ แปลงนี้อายุ5 เดือนนิดๆฮะ 5 เดือนนิดๆฮะ
5 เดือนนิดๆ
5 เดือนนี่ท่านฉีดแคลเซียมไปกี่ครั้ง
2 ครั้งครับแปลงนี้
แค่2 ครั้ง
ใช่ครับ
ใช้เงินเยอะไหมครับ
แคลเซียม2 ครั้งเนี่ยครั้งละ2 ลิตรต่อไร่ถ้าเราซื้อเป็นถังใหญ่เนี่ย ตกไร่ละนะฮะ120 บาท2 ครั้งคือ240 บาท
240 บาท
ใช่ฮะ
แค่นั้นเอง
แต่ในการฉีดเนี่ยผลผลิตเนี่ยมันจะเพิ่มเพราะว่าการปรับ pH ของดินเนี่ย pH ของดินเนี่ยมันจะดีขึ้น
ครับ
นะเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องวัด pH มาวัดให้ดู
ค่า pH เท่าไหร่ครับ
ค่า pH เนี่ยอยู่ที่5 กว่าแล้วฮะเกือบ6ละเพราะว่าพืชดูดแคลเซียมเอาไปใช้
ตอนนี้
นะฮะจาก6มันจะลดลงเหลือ5 กว่า
ประมาณไร่หนึ่งเนี่ยผลผลิตเพิ่มขึ้นเยอะ
ผมว่าไม่ต่ำกว่า 40% เพราะดูลักษณะต้นที่มันเจริญเติบโตแข็งแรงนี่ระยะปลูกในแถวร่องเนี่ยเมตร 40 เพราะฉะนั้น
เมตร 40
ใบมันจะชนกันหมดแล้วเนี่ย
ครับ เคยทำมากี่รุ่นแล้วครับ
อย่างเงี้ยทำมา4 รุ่นแล้ว
4 รุ่นแล้ว
ใช่ครับ
ระหว่างต้นเท่าไหร่ครับความห่าง
ระหว่างต้นเนี่ย80 เซน
80 เซน
ใช่
80 เซนระหว่างแถวเมตร 40 ได้ผลผลิตเท่าไหร่ต่อไร่
เมตร 40 เมตร 35 ถึงเมตร 40 ถ้าเป็นพันเนี้ย ยิวสูงสุดก็คือประมาณ10 ตัน
ที่นี่ทำได้เท่าไหร่
แต่ถ้าใช่ อันเนี้ย10 ตัน
ที่นี่น่ะ
ใช่ครับ
ฮะ น้ำหยดก็ไม่ได้ใส่เนี่ยนะ
ไม่ได้ใส่ครับ
ใส่แค่บำรุงตัวนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงทั่วไป
แปลงนี้ขอโทษทียังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
แค่เอาพันธุ์มาปลูกไถแล้วก็พันธุ์มาปลูกแล้วก็ฉีดแค่แคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับ ยกร่องยังไม่ยกเลยเนี่ย
ครับโอ้ไม่ธรรมดา
แปดระยอง89เหรอครับคุณนี้
นะครับ
ไม่ใช่ฮะอันเนี้ยถ้าชาวบ้านเขาเรียกว่า81แต่ ในของโค้ดย่อยของมันเนี่ยที่เป็นชื่อทางการเนี่ยคือระยอง72
อ๋อระยอง72
ครับถ้าใครอยากศึกษา